สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nenoneo Channel คลิปวันนี้เป็นคลิปสั้นๆจากผมนะครับ <coughs> ช่วงนี้เนี่ยที่บ้านผมหนาวเป็นพิเศษนะครับ เลย จะ อยู่ในสภาพที่โทรมผิดปกตินะครับแล้วก็เห็นไหมว่าหนวดผมก็ไม่ได้โกนหน้าก็แดงจมูกก็แดงปากแดงนะครับ ผมเป็นภูมิแพ้นะครับตอนนี้คือหน้าหนาวเข้ามาผมเป็นภูมิแพ้รุนแรงมาก นะครับจะเห็นว่าตามันติๆเพราะว่าเนี่ยตอนพูดนี้ก็น้ำตาไหลอยู่นะครับผมของงด live stream ไปจนกว่าอาการผมจะดีขึ้นนะครับ จริงๆตั้งใจว่าวันนี้จะ <coughs> ทำ live stream Mini World เพราะว่าคิวตารางอ่ะผมวางเสร็จละแต่กลายเป็นว่าแม่งทำไม่ได้นะครับ แล้วก็ วุ่นวายมากๆเอาเป็นว่า ผมไม่สบายนะครับ ภูมิแพ้มา แล้วก็ร่างกายยังไม่พร้อมนะครับแค่นี้แหละ ไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวตอนที่ผม live stream อ่ะเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปลงก่อนหน้า live stream นะครับไว้เจอกันใหม่ ใครจะเล่นเกมกับผมยังเล่นได้ปกตินะแค่ว่าผมทำ stream ไม่ไหวแค่นั้นเองไปละบ๊ายบาย